ไม่ได้เห็นหุ่นเข้มมานาน อุ๊ย ไม่ได้เห็นหนุ่มเข้มออกไปเที่ยวไปพัก แบบนี้มานานแล้ว แบบว่าไปทำงานวันเดียวแต่เที่ยว 6 วันเลยสำหรับเข้ม หัสวีร์ที่ได้มีโอกาสไปทะเลที่กระบี่ เที่ยวรอบนี้สุดฟิน ได้ไปตกหมึกด้วย และความประทับใจในจังหวัดกระบี่ ที่พอได้ไปแล้วประทับใจในความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยว อีกที่ในประเทศไทยที่กลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้ง มาฟังความประทับใจของหนุ่มเข้มกัน
มีงานที่กระบี่ ก็เลยมันเป็นช่วงที่เราได้พักพอดี ก็เลยลงไปพักแบบชาร์จพลังให้เต็มที่ไปกับคุณแม่7 วันครับ รอเที่ยวเล่นรอ6 วันทำงาน1 วัน ด้วยกระบี่เรายังไม่เคยลงไปเลย ยังไม่เคยไปเที่ยวเลยครับ พอไปเที่ยวได้เห็นธรรมชาติที่ฟื้นตัวได้เห็นทะเลสวยๆ ได้เห็นบรรยากาศดีๆ ทั้งหมู่เกาะ เป็นร้อยหมู่เกาะ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยประเทศเราเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวให้ท่องเที่ยวเยอะมาก สนุกอิ่มทุกอย่างได้ชาร์จพลังเต็มที่ครับ เต็มอิ่มครับ ผมไปตกหมึก ผมไม่เคยได้ปลาหมึกเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ปลาหมึก ตื่นเต้นมาก ผมตื่นตั้งแต่ตี 5คนที่ตื่นก่อนผมอ่ะเขาได้ประมาณ2 โล ก็คือห่างจากหาดเนี่ยประมาณ4 เมตร เขาได้แล้วเขาลากคือปกติมันต้องออกไปกลางน้ำเราเคยเห็นแบบนั้น แต่เนี่ยเขาแบบพายเรือช้าๆแป๊บเดียวก็ได้ละแป๊บเดียวก็ได้ละเราได้มา2 ตัว ทำกินเลย เนื้อหวานมาก เนื้อหวานมาก <laughs> จริงๆ เราตั้งใจไง เราตั้งใจอยากจะไปหากิน
นอกจากไปเที่ยวทะเลแล้วอากาศมันร้อน จะไม่ให้ถอดเสื้อได้ยังไง เราก็มีความฟิตของหนุ่มเข้มมาฝาก และเข้มพอใจไหมกับการอวดหุ่นเสียในครั้งนี้
เราฟิตมาเยอะ
เราฟิตมาเยอะ
<laughs> ขอแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมุมแสงล้วนๆครับ แข่งกันออกกำลังกายพอเราออกมาหนักๆเพราะเราจะมีช่วงหนึ่งเราเที่ยวเราอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราตั้งใจอยากจะไปทะเลมันก็ไหนๆก็ไปบรรยากาศแบบธรรมชาติแล้วได้เห็นทะเลได้เห็นวิวได้เห็นอะไรก็สักหน่อยนึงลงทะเลมันก็ต้องมีแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ก็คาดว่าทุกคนน่าจะว้าวครับ แต่เราก็ต้องทำให้ดีกว่านี้อีกทำให้มันเห็นชัดครับ ให้เห็นแบบกำลังพอดีไม่แบบเป็นก้อนเกินไปกลัวว่ามันจะ โหดเกินไป เราจะแบบลีนๆไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยครับ เล่นเอาเท่าที่ไหวเอาแบบร่างกายเรารู้สึกว่ามันดีขึ้น เปลี่ยนเยอะเป็นเยอะมากครับเป็นเยอะทั้งกางเกงทั้งอะไรเงี้ยแต่เปลี่ยนเนี่ย ผู้จัดการเขาจะซื้อเสื้อผ้าลดไซส์มาก่อนในช่วงที่เราบวมๆอยู่ ลดไซส์มาแล้วก็พอลดน้ำหนักลงมาเราก็ใส่ได้พอดี เสื้อผ้าเก่าๆเราก็ไม่ได้เสียทิ้งก็เอาของเก่ามาใส่ได้ สวิงผมอ้วนง่ายครับ ขึ้นง่ายลงง่ายมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้เทคนิคแล้วว่า ทำยังไงให้เราคงน้ำหนักเราได้แบบประมาณนี้ในช่วงที่เรากำลังทำงานอะไรเงี้ยแปลกใหม่ดี เพราะนานแล้วไม่ใช่นานหรอกไม่เคยได้ยินคำนี้เลย ครับคนก็จะพูดถึงแต่ในเรื่องของตลกเฮฮาแต่พอเราลองเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรดูก็ถือว่าเป็น feedback ที่ดีครับ
แล้วนอกจากเข้มแล้วก็ยังมีเพื่อนสนิทที่ตามติดไปด้วย ใครกันบ้าง มาฟังเข้มเมาส์เพื่อนเขากัน
ไปกับยูโรกลับมาก่อนเพราะมีถ่ายละครผมก็อยู่กับพี่เบนสันติราชครับ
แต่ยูโรก็ไปอยู่วันสองวัน
ไปวันสองวันครับไปเที่ยวก่อน
แต่ก็แข่งกัน
ไปพีพี
กับการถอด
ผู้จัดการแล้วก็ถ่ายกันเองบ้างให้ยูโรถ่ายมันก็จะถ่ายแบบถ่ายไป ไอเราอะเราก็ตั้งเฟรมตั้งอะไรให้มันแบบสวยงามพอถามว่า
ถ่ายไปเหรอ
ใช่มันกดแล้วก็ดูกดประมาณ100รูปแล้วดู ดูโอ้ background ก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นองค์ประกอบภาพก็ไม่ได้ก็เลยทะเลาะกันอยู่2คน
แกล้งเราหรือเปล่า
ตั้งใจพอผมถ่ายเนี่ยผมตั้งแสงตั้งอะไรให้สวยงามเลยนะ background สวย ตัวแบบก็ดีผมก็ถ่ายให้ออกมาดีพอของผมตรงนี้นะถ่ายโอเคได้แล้วมันก็ไปเลยไม่ได้สักรูปถ่าย100รูปเปลืองเมมมากครับ
เปลืองเมมมากครับ
เปลืองเมมมาก
เปลืองเมมมาก
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน